สำหรับชาวราศีธนูนะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยครับดาวพระเกตุนี่ให้คุณชนิดที่แบบว่าเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวนะครับ ดาวพระเกตุของคุณไปสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับซึ่งเป็นภพลาภะนะครับที่แปลว่าความโชคดี โอกาสรายได้สองรายได้สามดาวพระเกตุไปกระตุ้นทำให้ภพเรือนนี้เนี่ยดึงดูดนะครับเปรียบเสมือนแม่เหล็กนะครับดึงดูดโชคลาภดึงดูดโอกาสดึงดูดสิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตนะครับบางคนเนี่ยก็ได้โชคลาภแบบฟุกๆบางคนก็ได้อะไรมาโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะอันนี้ยินดีจริงๆนะดาวพระเกตุอยู่ในเรือนลาภะถ้าเกิดท่านใดนะครับเป็นสายสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะครับคุณก็จะได้โชคอีกหนึ่งเด้งนะครับที่มาจากนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือดาวพระเกตุเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวศรัทธาเป็นดาวความเชื่อนะครับเป็นดาวฟุกฟุกนะครับนะส่งผลเนี่ยให้เจริญก้าวหน้าถ้าอยู่ในภพเรือนดีเนี่ยท่านจะให้ผลนะครับนะคูณสองคูณสามคูณสี่คูณสิบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับจนชนิดที่แบบว่าไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะได้นะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะก็ยินดีกับชาวราศีนะครับธนูทุกท่านนะครับที่ดาวพระเกตุให้คุณกับท่านแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะแต่พฤติกรรม นะครับของชาวของดาวพระเกตุนะครับพฤติกรรมของดาวพระเกตุเนี่ยท่านจะตามเจ้าเรือนไปแหมเดชะบุญจริงๆนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยที่เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลไปอยู่ในภพดีเรือนดีอีกนะครับไปสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับในช่วงของวันที่ห้าธันวาคมนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปอยู่ในเรือนไหนไม่อยู่ไปอยู่ในเรือนการเงินโอ้โห นะลาภะไปกระดุมพระโอ้โหนะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดแล้วแปลว่าความโชคดีไปอยู่ในเรือนของการเงินนะครับแล้วดาวพระเกตุไปกระตุ้นนะครับให้ดาวพระศุกร์แสดงผลนะครับสามเท่าห้าเท่าสิบเท่าอะไรก็ว่ากันไปส่งผลให้ชาวราศีธนูนะครับนะครับได้เงินก้อนโตนะครับได้เงินแบบฟุกๆได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนะ เป็นอะไรที่ยินดีจริงๆนะครับนะเกี่ยวเรื่องของความโชคดีแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะครับมีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐี นะครับนะคนใหม่ในวันหวยออกส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกี่ยวเรื่องของการเงินแบบขั้นสุดนะเพราะไม่มีอะไรที่มันจะสวยงามเท่ากับลาภะไปกระดุมพระแล้วมีดาวพระเกตุไปกระตุ้นอย่างนี้แล้วแล้วก็นะครับยินดีกับชาวราศีธนูทุกท่านที่คุณจะนะครับนะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองหลังจากนั้นท่านจะทำการโยกย้ายนะโยกย้ายไปราศีกุมก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลย นะครับไปอยู่ในภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนหมู่มากนะลาภะนะครับไปสหชะนะครับดาวพระเกตุตามพระศุกร์เข้าไปอยู่นะครับตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับมกรานะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับโด่งดังในวงสังคมในวงเพื่อนฝูงนะครับได้รับการตอบรับจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับนะบางคนก็เป็นสายออนไลน์ค้าขายนะครับในลักษณะต่างๆก็มีคนมาซื้อของนะครับแล้วก็มีคนมาอุดหนุนคุณนะครับนะเพราะว่าเราได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากนั่นเองเลยส่งผลให้ชาวราศีธนูคุณนะครับนะหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายคุณจะเป็นคนที่โชคดีประสบผลสำเร็จได้อะไรมาแบบฟุกๆได้รับการสนับสนุนจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับนะมีกัลยาณมิตรที่ดีนะส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้านั่นเองนะครับก็ยินดีกับชาวราศีนะครับธนูทุกท่านนะครับก็ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับปังๆพยายามสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆแล้วคุณจะยิ่งรวยเข้าไปอีกนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลัดนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับ เพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ